ดราม่านักเทนนิสชายเดี่ยวชาวเกาหลีใต้ ควอนซุนวู ทุบไม้แร็กเกตแถมยังไม่จับมือหลังจบเกมแพ้ให้ กษิดิศ นักเทนนิสของไทยไปหนึ่งต่อสองเซต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเยอะ คลิปนี้แอดมีผลงานของนักกีฬาเอเชียนเกมของทีมชาติไทยมาฝากนั่นคือการแข่งขันเทนนิสกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่สนามโอลิมปิกเทนนิสเซ็นเตอร์เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทชายเดี่ยวรอบสอง สามสิบสอง คน บูม กษิดิศสำเร็จนักเทนนิสไทยวัย ยี่สิบสอง ปีมือ หกร้อยสามสิบหก ของโลกพบงานหนักอย่าง ควอนซุนวูนักหวดเกาหลีใต้วัย ยี่สิบห้า ปีที่เคยขึ้นไปอยู่อันดับ ห้าสิบสอง ของโลกมาแล้ว ปัจจุบันเป็นมือ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลกและเป็นเต็งสี่ของรายการที่เคยคว้าแชมป์เทนนิสอาชีพมาแล้วถึง สิบ ครั้ง ผลการแข่งขันในแมตช์นี้ กษิดิศที่แม้เป็นรองแต่ก็พยายามสู้เต็มที่จนสามารถเอาชนะในเซตแรกได้ก่อนพลาดท่าพ่ายในเซตสองและในเซตสามกษิดิศมีโอกาสนำไปถึง ห้าต่อศูนย์ แต่ก็ยังปิดเกมไม่ได้จนซุนวูไล่มาที่ สี่ต่อห้า กษิดิศไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปออกมาเสิร์ฟปิดเซตเอาชนะได้สำเร็จสรุปกษิดิศชนะควอนซุนวูต่อหนึ่งเซต หกต่อสาม ห้าต่อเจ็ด และ หกต่อสี่ ในเวลา สองชั่วโมง สี่สิบสอง นาที กษิดิศผ่านเข้ารอบสามหรือ สิบหก คนสุดท้ายไปพบคูโมยันซุนตานอฟจากอุซเบกิสถานมือวาง สิบสาม และมือ สี่ร้อยยี่สิบ ของโลก และหลังจบเกมควอนซุนวูก็ได้ทำการทุบไม้แร็กเกตลงที่พื้นสนามทันทีเป็นจำนวนหลายครั้ง แถมยังไม่ยอมจับมือกับกษิดิศที่เป็นฝ่ายชนะโดยที่เขาได้เก็บของและหิ้วกระเป๋าเดินออกจากสนามไปทันทีโดยทิ้งไม้แร็กเกตพังๆเอาไว้ให้ดูต่างหน้าเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปบางส่วนกันนะคะ และหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตทั้งไทยและเกาหลีมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นบางส่วนกันดูนะคะ เริ่มที่ความคิดเห็นแรกกล่าวว่าปรบมือให้นักกีฬาไทยมารยาทดีมากไว้ขอบคุณคนดูในสนามดีใจแต่ยิ้มเรียบๆไม่ได้กวนโอ๊ยกับอีกฝ่ายแม้แต่น้อยน่ารักออก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอยากได้เหรียญทองเพราะไม่อยากเข้ากรมแต่ไม่ใช่ข้ออ้างให้ทำนิสัยแย่แบบนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าน้ำใจนักกีฬาของคุณอยู่ที่ไหนแสดงความเคารพกับคู่แข่งของคุณ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันอาย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าแพ้เกมเสียมารยาทนิสัยเสียแถมฝีมือตกเขาเป็นความอัปยศต่อประเทศที่แท้จริง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าคุณไม่อายบ้างหรอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าโยเน็กผู้สนับสนุนผิดอะไรเขากำลังทุบตีแร็กเกต ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอายจังเปลี่ยนสัญชาติเป็นจีนเถอะ หลังจากนั้นก็มีคนจีนมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าชาวจีนทำตัวดีกว่านี้เยอะเราไม่ต้องการเขา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าหลังจากกลับจากอาการบาดเจ็บมันยากที่จะกลับมาสมบูรณ์ในฐานะที่เป็นแฟนคลับฉันเสียใจกับการตกรอบครั้งนี้แต่อย่างไรก็ตามพฤติกรรมที่คุณแสดงออกมาในตอนท้ายฉันคิดว่าไม่มีอะไรให้เชียร์คุณอีกต่อไปหวังว่าในอนาคตคุณจะไม่ต้องเป็นตัวแทนของประเทศอาจจะไม่ใช่รายการโอลิมปิกแต่คนเอเชียจะมองเกาหลีแย่แค่ไหนหวังว่าคุณจะสำนึกกับพฤติกรรมแย่ๆที่ทำกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามีมารยาทหน่อย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าในควรเข้าร่วมกองทัพเรือคุณควรอยู่บนเรือ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ายินดีต้อนรับสู่ทหารบกห้าห้าห้า แอดรู้มาว่าถ้าเขาสามารถชนะได้เหรียญทองเอเชียนเกมครั้งนี้จะทำให้เขาไม่ต้องเกณฑ์ทหารนี้อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาอารมณ์เสียมากขนาดนั้นก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ